I'm
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me.
หัวแตก เอ้ยหัวแตกไป
I know that
วัยรุ่นนอนก่อน
you're not sure.
เออวัยรุ่น โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมในช่องโอมี่นะครับผมวันนี้ผมก็จะไปลงแรงค์สี่หนึ่งครับผมปลอมตัวเป็น drewwy ครับผมไปลงแรงค์ก็จะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิปนะครับผมเพราะว่าพอดีว่าก็มีติดเรียนนิดหน่อยครับผมโอเคครับไปชมกันเลยเฮ้ยลงมาสองควงสวยเฮ้ยลงหลังคากันเหรอโอ้โอ้โห what the fuck มานั่งขี้อะไรจ้าตรงนี้เอาละลองหนึ่งโดนหัวเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นศพมันจะมีแค่กูแล้วอ๋อติดหัวแกจะไปไหนหัวแตกโอ้โหมีติดพิษด้วยแม่พ่อคุณเล่นปืนดีๆไม่ได้เลยนะไม่มีเลยอ่าเกือบอู้อย่าแม่ลอยหรอโอ้ยแม่บานเละเลยนะคุณพ่อคุณ เอ้ยหัวแตกไปสิ โห รู้จักตัวตัวตึงพระนครปะนะไปแล้ว เอาละ โอชิน็อกก็ไม่มีคน ไปอยู่ไหนกันแม่สาวน้อย อ่าเฮ้ยทำไรวัยรุ่น เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น เฮ้ย วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นเยอะจังวะ เฮ้ย วัยรุ่นนอนก่อน เออวัยรุ่น อะไรเนี่ยวัยรุ่น เฮ้ยแถวไอวอลหรอ อ่าเจอแล้วอู้ยตึงนะตึงนะของฟู เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโหเอเคเอเค อ่าตัวก่อนแล้วกัน จากไม้สเต็ปโปลีไอชาติ หัวแตกหัวแตกนะหัวแตกนะ เฮ้ยเชื่อมึงเฟี้ยวมึงขายเคี้ยวแล้วคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ ไหนไหนโผล่มาอีกดี แหมแบบใหม่ชุบเก่งมาก แหม ไปทางนู้นมีคนอ่าไปต่อเกียร์ฟาร์มแล้ว ไล่อย่างเดียว อ่าข้างหน้า เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยเฮ้ย ชิบหายละ อ๋อ อ่ะ อ่ะ หมดตี้สักที โอ้โห เนาะอย่าลุมเด้ลุมเด้ เฮ้ย มันหลอยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลอยอย่าหลอยสิ อ่าล่วงล่วงเอง รัดนั่นแหละสวย อู้หู ชิบหายแล้ว ก็อย่างชอบ อ่าอยู่ตรงนี้ อ๋อข้างบนนี่ก็มี เฮ้ย หมาเป็นไรอย่า อย่าทำผม โอ้อย่าทำผม เออเออสวนไปดิสวนไปดิ เฮ้ยชิบหายแล้ว เข้าวงไม่ได้ทุกคน โอ้โหชิบหายแล้วกูไม่รอดแล้ว เอื้ออย่า อย่าผมผมไม่มีไอ้วอ แล้ววงมันจะหนีกูทำไมเนี่ยฮะ กูไม่ไหวแล้วนะฮะกูยอมนะ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหรอดักวงกูอีกอ่า อ่า พันยาอีกกล่องหนึ่งกูสู้มันเอง อ่ะมา มาให้มันรู้แล้วรู้รอดไป อ่ะ โอ้ตายก็ได้ โอเคครับก็ค่อนข้างน่าเสียดายครับผมที่ว่าเราได้คิวแค่สิบเจ็ดตัวแล้วก็ตัววงบีบตายครับผมโดนดักวง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับตอนนี้ก็ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ